วันนี้นะครับมาสักเกอิชาแหมแล้ว หลังจากน้องสักรอบตี้ 3 ไปหายไปเป๋นปี๋นะครับ วันนี้กลับมาแล้ว วันนี้มาสักรอบตี้ 4 ใจ๊เวลาสักประมาณ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ ใจ๊ยาชาไปสองหลอด สักสี่รอบของแต่ละคนบ่เท่ากั๋นนะครับ สำหรับสี่รอบของน้องคือจบงานนะครับ รอบนี้มาทำในส่วนของเสื้อเกอิชา แล้วก็ดอกไม้ด้านล่างสองดอก แล้วก็ปลาคาร์ฟ สี่รอบของร้านสะดวกสักสะดวกซอยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ รอบละ 4 ชั่วโมง สำหรับใผตี้สนใจ๋งานสักก็ทักมาตี้เพจร้านสะดวกสักสะดวกซอยได้เลยนะครับ ยินดีหื้อบริการและคำแนะนำ สักได้ทุกแบบทุกสไตล์ต๋ามใจ๋ท่านเลย ทักมาในเพจเฟซบุ๊ก IG ไลน์ อินสตาแกรม ติ๊กต็อก หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะครับ สำหรับร้านตั้งอยู่ตี้บ้านโคกวิไล อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ทางร้านหื้อบริการตัดผม สระผม ยืดผม ทำสีผม สปาผม ทำเล็บ สักคิ้ว สักปาก สักขอบต๋า อายไลเนอร์ สักยันต์ และก็ tattoo สำหรับถุงมืออนามัยสีดำ แล้วก็แรปพลาสติกนะครับ ปะตะกร้าหื้อด้านล่าง ไปสั่งได้เลยครับ